สวัสดีค่ะ วันนี้สาวใต้สะใภ้ฝรั่ง วันนี้พี่ก็มีเมนูง่ายๆของฝรั่ง ก็คือผัดมันฝรั่ง จะทำให้ลูกสาวกิน ก็เลยมาดูกัน เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าทำยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาผัดมันฝรั่ง ให้ลูกสาว แล้วมาดูกันว่าพี่มีวัตถุดิบอะไรมั่ง พี่ก็จะมีมันฝรั่งต้มเสร็จแล้ว ต้มร้อยเย็นแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะมีผักสลัด สลัดนี่จะเป็นผักกาดแก้ว เดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดู พี่ก็จะใส่เนย แต่พี่ก็จะใส่หอม พี่ก็จะผัดหอมให้หอมก่อน แล้วใส่เกลือใส่พริกไทย แล้วก็จะใส่มันฝรั่งลงไป เนี่ยพี่ใส่มันฝรั่งแล้วก็ผัดหน้าตาก็ออกจะออกมาประมาณเนี้ย ทีนี้พี่ก็จะไปทอดปลาต่อ อันนี้ก็คือปลาทอดที่จะให้ลูกสาวกินกับมันฝรั่งผัด อาหารเที่ยงของลูกสาวพี่ก็เสร็จเรียบร้อย